สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ เป็น สินค้านะครับ เครื่องบินบังคับวิทยุ นะครับ ก็รุ่นอันนี้จะเป็นยี่ห้อของ Volantec RC นะครับ ก็หลักๆเลยเครื่องบิน Volantec อันนี้จะเป็นไซส์มินิ นะครับ ทีนี้มาในแนว ตัวนี้นะครับ เป็น Corsair นะครับ เป็นเครื่องบินรบทิ้งระเบิดนะครับ Corsair นะครับ ก็มีระบบ gyro 6 แกนนะครับ ช่วยรักษาสมดุลการบินนะครับ ก็จะเป็น 4 Channel นะครับ ก็ใช้ servo ในการควบคุม นะฮะ เป็นชุดพร้อมบินนะครับ เป็น RTF นะครับ รหัสจะเป็นตัวนี้นะครับ F4U-CORSAIR นะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันนะครับ โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ มา อ๋อรีโมทโอ เคนะครับเดี๋ยวรีโมทก็อธิบาย อันนี้ก็จะเป็นกล่องโฟมแพ็กเกจด้านในอีกทีนึงนะครับ กันแบบวางทับกันนะครับอะไรเงี้ย ครับ โฟมล็อกไว้ มาดูนะครับ นี่ ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ความยาวของปีก มิติของมัน ต้องดู ที่คู่มือนะครับ มีบอกไหมไม่มี อ๋อ นี่ ปีก 40 เซนนะครับ ปีก 40 ลำตัวยาว 60 นะครับ แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ 360 มิลลิแอมป์เป็น LiPo นะครับ radio control รีโมทคอนโทรลนะครับคลื่นความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับระยะเวลาการบิน 15 นาที นะครับ ก็สเปคคร่าวๆของเขานะครับ อายุเกณฑ์ที่ เฉลี่ยนะครับ ก็เน้นเป็น อายุ 14 ปีขึ้นไปนะครับ สินค้านะครับ ถูกนำเข้าถูกจ่ายภาษีเรียบร้อยนะครับ มีมอก.ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้ลำตัวนะครับจะผลิตจากโฟม เป็นโฟมฉีดขึ้นรูปนะครับเป็น EPP ก็คือมันจะมีความแข็ง พอสมควรนะครับน้ำหนักเบา นะครับไม่ใช่ว่าทำจากโฟมแล้วแบบว่าจะตกแล้วจะแตกหักเลยทีเดียวมันก็ไม่ใช่นะครับ ก็คือด้วยน้ำหนักของมันนะครับ มันก็ไม่มีน้ำหนักที่ว่าจะทำให้เครื่องบินตกแล้วแตกหักได้เลยนะครับนอกจากว่าเราไป ฝืนมันนะครับต่อให้ลำเราเป็นหมื่นก็ยังเป็นโฟมอยู่นะครับส่วนมากเครื่องบินบังคับจะใช้โฟมเป็นส่วนประกอบซะส่วนใหญ่ นะครับก็เป็น4 Channel นะครับก็คือมี servo ควบคุม aileron นะครับ rudder นะครับแล้วก็ตัว up down นะครับ เดี๋ยวมีชุดล้อก็เดี๋ยวมาต้องติดตั้งอีกทีนึงนะครับ มอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับทดเกียร์อยู่ข้างในนะครับ ครับรูปทรงก็ดู สวยงามปราดเปรียวดีนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริม มีใบพัดสำรองนะครับ1ใบ แบตเตอรี่นะครับ ก็อย่างที่บอกไป 3.7 โวลต์ 360 มิลลิแอมป์ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ ชุดล้อ ชุดน็อตยึดล้อ ไขควง ครับก็เดี๋ยวจะมาประกอบ ชุดล้อกัน น็อตใช้ยึด2ตัวนะครับข้างละตัวแต่ในถุงจะมีมาให้4ตัว ก็คือกันหาย ขันต้องมีเทคนิคในการขันนะครับอย่าไปดันอย่างเดียว หักนะ แค่นี้พออยู่นะครับ นะครับ ที่ปีกจะมีแบบเป็นคาร์บอนดามตรงนี้ด้วยนะครับก็คือมันกันหักนะฮะ โอเคเป็นไงใส่ชุดล้อแล้วดูแบบสวยไหมเหมือนเครื่องบินรบสงครามในอดีตนะครับ โอเค รีโมทคอนโทรลเป็น 2.4 GHz สามารถเลือกโหมดการบินนะครับพวก gyro อะไรพวกนี้เลือกได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบินด้วย6แกนนะครับง่ายสุด รีโมทใช้ถ่าน standard นะครับ 2A จำนวน 4 ก้อนนะครับใช้เป็น alkaline ยิ่งดีนะครับ สัญญาณจะดีหน่อย แต่นี้ผมอยู่ตามบ้านนอกผมใช้ถ่านธรรมดาก็พอนะครับ ชุดล้อนะครับเป็นอุปกรณ์ลงจอดก็คือ สมมติถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นปูนเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ล่อนลงได้นะครับถ้ามีฝีมือ นะครับแต่ถ้าไม่มีฝีมือก็แนะนำให้ลงป่าหญ้าอย่างเดียวนะครับ ส่วนผมก็ไม่มีพื้นที่ลานปูนในการทดสอบนะครับผมก็จะเน้นพวกป่าหญ้าแบบนี้นะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับเครื่องบินก็พร้อมที่จะทำงาน นี่ ครับ จากนั้นเราเปิดรีโมท นะครับ พร้อมบิน ดูนะครับการทำงานเป็น servo ก็คือ นี่นะครับอันนี้เลี้ยวปีกนะครับ อันนี้ก็คือ up down อันนี้ก็จะเป็นหาง นะครับ แล้วก็มันจะมี gyro ควบคุม นะครับเวลาเครื่องบินมันเอียงเนี่ยมันจะกันอัตโนมัติเนี่ยนะครับ นะครับ พวกนี้จะช่วย อันนี้ก็คือปิด ดันขึ้นไปสุดเนี่ยคือศูนย์นะครับ เป็นศูนย์ ก็คือจะปิดไจโรทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือจะบินแมนนวล เนี่ยนะครับ ปิดไจโรทั้งหมด แล้วก็ดันขึ้นมาอีกปุ๊บ step ที่1นะครับ step ที่1ก็คือไจโรจะทำงานช้าช้าลงนะครับ พอ step ที่2ปุ๊บมันจะไวเนี่ย มันจะไว นะครับผมก็จะบินปิดไจโรก่อนนะครับ คือผมชำนาญนะครับบินยังไงก็ได้ ลมมาทางไหนเราต้องดูทิศทางลมนะครับในการเล่นเครื่องบินบังคับก็คือเราจะต้องทวนลมอย่างเดียวในการขึ้น ไปแล้ว เดี๋ยวไหมล่ะ อันนี้แมนนวลนะครับ ถ้าคนไม่ถนัดในยานะครับ เผลอไม่ได้นะ เฮ้ยจุ๊บปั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 ๊บ มันไปไกลนะครับมองไม่เห็น เป็นไงนะครับ ในโหมดแมนนวลของผม <laughs> เอาแล้ว แบบบินมาไกลเกินอ่ะแล้วแบบเครื่องบินมันเล็กอ่ะ แล้วพอมองขึ้นไปข้างบนมันสีเป็นสีครามอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย บินหลงทิศนะครับ นี่ตกอยู่นี่ เครื่องบินไม่มีความเสียหายนะครับก็คือ ไม่แตกไม่หักนะครับ แต่ใบพัดมันหลุดก็คือใบพัดเนี่ย มันออกแบบมา ให้หลุดได้นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะมีเต้าเสียบของมันเข้าไปแบบนี้ ครับเวลาตกกระแทกแรงก็คือป้องกันอุปกรณ์เสียหายนะครับ ใบพัดก็จะแบบกระเด้งหลุดออกได้นะครับเนี่ยแบบนี้ ใส่ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ โอเค เป็นไง manual <laughs> ได้เรื่องนะครับตกนะก็เป็นการทดสอบไปเลยนะครับผมตกคือตกผมไม่มา ตัดออกนะครับ บางคนแบบบิน นักรีวิวอื่นๆก็บินตกปุ๊บก็จะ ตัดออกนะครับเอาแต่ช็อตสวยงามผมไม่ ผมสดๆอันนี้คือ manual คุณคิดดูว่าขนาดผมเก่งๆบิน manual ยังตก แล้วแบบมือใหม่จะเหลือไหมครับเพราะฉะนั้น ระบบไจโรจึงมีมาช่วยนะครับผมก็จะใช้ไจโรในโหมดที่1ทีเนี้ยมันจะไม่แวก จะนิ่งเลยโอเคครับเดี๋ยวเริ่มต้นทดสอบอีกรอบ นี่นะครับนิ่งเลยเห็นไหม คุม นี่นิ่งเห็นไหมเนี่ยผมปล่อย ผมคุมแค่คันเร่งอย่างเดียวเนี่ย อีกมือนึงไม่ต้องไปคอยคุมนะครับ มันจะช่วยรักษาระดับของมันเอง เนี่ย มันจะบินแบบนิ่งๆเนี่ย คันเร่งเราก็ล็อกเอาไว้นะครับ เนี่ยก็คอยคุมเนี่ย ครับสุดยอด ล็อกคันเร่งได้นะครับคอยคุมเลี้ยวซ้ายขวาอย่างเงี้ย นะครับ มันไต่ระดับความสูงได้เร็วนะครับรูปทรงมันปาดเปรี่ยวดับคันเร่ง อันนี้คือร่อนนะครับร่อนได้นะครับ เป็นทรงแบบปาดเปรี่ยวอย่างนี้มันร่อนได้นะฮะ เนี่ยเป็นไง เห็นไหม ผมจะบอกว่ามันก็เป็นของเล่นที่แบบ ยังไงอ่ะของเล่นของผู้ชายนะครับ ความฝันของวัยเด็กก็ อยากมีเครื่องบินบังคับนะครับเดี๋ยวนี้มันถูก นะครับถ้าเป็นแต่ก่อนมันเอื้อมถึงยากเดี๋ยวนี้มันถูกมันทำออกมาเยอะแยะ เข้าถึงได้ง่ายนะครับใครก็ซื้อได้เล่นได้ แล้วก็บินง่ายด้วยนะครับไม่จุกจิก นะครับ ผมบอกว่าระบบไจโรมันถึงช่วยไงเนี่ยครับ อันนี้มันก็บินง่ายๆเลยเนี่ยผมไม่ต้องไปคุมอะไรมันมากเลย ผมบินแบบนิ่มๆเลยเนี่ย ถ้าตราบใดถ้าคุณใช้แมนนวลปั๊บสมาธิก็ต้องดีนะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นไปสูงนะครับ พอเราอันนี้ผมจะสลับเป็นแมนนวลนะครับ ปุ๊บ นี่มันจะตีลังกาแบบนี้ได้เลย เพราะว่ามันไวนะครับ เนี่ย ปึ๊บ แล้วก็กลับเป็นไจโรเหมือนเดิม นะครับ มันก็จะคุมง่าย โอ้ บินได้นานนะเนี่ย15 นาทีถือว่านานนะ ผมยังยืนเมื่อยเลย ข้างกล่องบอก 15 นาที แต่ถ้าแบบ เล่นแบบ เป็นๆหน่อยนะครับ เนี่ยยังไต่ระดับความสูงไปปุ๊บ ดับเครื่องร่อน มันจะยืดระยะเวลาของแบตนะครับ F4U Corsair นะครับ จาก Volantec RC นะครับ เป็นไซส์มินินะครับ ราคา 2,000 หน่อยๆนะครับ 2,000 ปลายไม่หน่อยอะนะครับ 2,000 ปลายๆนะครับ นี่ปุ๊บ นี่ปุ๊บก็สับ manual ปุ๊บ นี่ คุณสามารถที่จะบินม้วนได้นะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับ ผมก็ทดสอบ ให้ดูเต็มประสิทธิภาพของการบินนะครับ ตกโชว์ไปด้วยนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ โอเค เดี๋ยววนกลับลงนะครับ วนอีกรอบนะครับ มัน เร็วไป เดี๋ยวต้องลงทางนู้นนะครับ โอเคนะครับ ใครที่สนใจนะครับ F4U Corsair นะครับ ก็ราคา 2,000 ปลายๆ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ที่คลิปวิดีโอนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ตาม ID Line และเบอร์โทรที่ผมลงไว้ ขอบคุณครับผม